เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกันล่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแน่นั่น เพิ่นเฮ็ดอีหยังนั่นพ่อศิลป์เพิ่นเฮ็ดอีหยังนั่น
โอ้คือกัน
บ่ เบิกทรัพย์กับโอปอเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวไปถามเขาเบิ่ง เดี๋ยวไปถามเขาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยนะเดี๋ยวเบิ่ง ไป
ตั้งกล้องแทบไม่ทัน
นั่นเห็นบ่ แม่นอีหยังแม่นอีหยัง เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดหยังคุยกับผี เอ้ามาสร้างว่าแท้ มันเว้ากับผีได้บ่
เพิ่นเอาเลขแบบนี้ล่ะ
บ่
อย่าปากแห้งเพิ่น
จักงวดแล้ว
เพิ่นเว้ากับผี
จัก หางวดแล้ว โอ้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ยฟ้าคือฮ้องแท้
หางวดติด หางวดติดพะนะพี่น้อง
ฟ้าฮ้องเป็นตาย้านแท้
เราเว้ากับผีพะนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง คุยกับผีได้วะตะเงิดแถวประเทศนี้
เอาไปนี่หยังครับ
เพิ่นคุยกับผีครับ5 งวดแล้วนะพี่
นี่บ่สัปเหร่อ
แมน
โอ้ยเพิ่นคุยกับผีได้
เพิ่นเห็นผีหม้องใดเพิ่นสิย่างไปถามเอาเลข
แสดงว่าเพิ่นย่างไปมั่งนึงเพิ่นไปถามเอาเลขมันบ่
เพิ่นกำลังเว้ากับผีเด้
แมน
โอ
หั่น้
มาไปพี่น้องว่า
มาแล้วมาแล้วได้แล้วบ่
พ่ออย่าลุยน้ำเด้อลงไปไม่ได้แล้วเด้ทีเนี้ย
ไปแล้วถ้าเขาอยู่นี่ล่ะ
คุยกับผี
อืม
ปาดปาดปาดพี่น้อง นี่บ่สัปเหร่อที่ว่าถูกแม่นๆน่ะ
5 งวดแล้วครับ
ห้างวดแล้ว
แมน
เพิ่นให้หางวดติดเลยบ่จ้า
แมน5 งวดครับ
เขาเจ้าซ่ากัน
จักโต
2 ตัว
สองตัวห้างวด
3 ตัว
สามตัวก็มีใช่ไหม
ใช่
โอ้
ผีเคยเอาแกไปซ่อนเด้อ
เอาบ่
แมนนี่
เอามาแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
เบิ่งหน้าแล้วคักๆนั่นล่ะ
โอ้ยพ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
พ่อไปไสมา
สวัสดีค่ะ
โอ้
ไปไสมา
โอ้ มันเป็นลูกพระเจ้า
ไปเล่นน้ำเข้าเจ้า
เว้าเอ้า ขนลุกเว้ากับผู้ใดพ่อ
ไปเล่นน้ำเข้าเจ้า
เราก็ จ่ายกัน
พ่อตาจัน
วิญญาณบอกพ่ออุ้ย
มันอยู่วันพาเป็นปล่อย
โอ้ปล่อย
โอ้ย
มือวันพระ
แสดงว่าเห็นเลยใช่ไหมพ่อ
บ่มีเทียนเด้อ พ่อสิเฮ็ดหยัง
พ่อจะทำพิธีขอเลขเหรอครับวันนี้
เอาไปแล้ว
บ่มีเทียนไผบอกว่าให้รางวัลที่หนึ่งจักเทื่อ
เอาไปอีกแล้ว ไปแล้ว
ไปหัน
ก็มันนั่งอยู่หัน เรียนอยู่หัน ไม่ย่างมาหาเพิ่น
วันพระ โอ้
พ่อเห็นผีนั่งเล่นอยู่หัน แล้วยังไปเล่นนำเพิ่นติบ่หัน
ภาษาไม่มีเทียนไม่มี
ว่า
เขาไม่อยู่หนารถบ่มี
เราเขาอยู่ไม่ผีหลอก
เดี๋ยวไปเอาเทียนก่อนเนาะ
ที่หลอกหลอกวะ
ผีหลอกหลอก
ตัวติ เว้ากับผีอยู่
ตั้งกล้องแทบไม่ทันเลยนะครับ
แต่น้ำเด้อพี่น้อง
แล้วเว้ากับผีอยู่ให้ท่าอยู่ข้างนอกแล้วว่า
โอ้ย
เพลงไหน
ให้เรียก
เป็นขอ
มันคุยกับผี
คุยกับผีอยู่วะ อัด เพื่อนต้นไม้ออกแน่น่า
ต้นดอกเมาเพิ่นเพิ่น แต่ก็มุดเข้าไปในใต้เพิ่นที่
ใส่เบียกครบดีเนาะไม่เดินวัด
โอ้ยเนาะ
เอาเด้อให้บักตัวเราเด้อ
มาพี่มาพี่
พี่พ่อออกมาพี่
มามองมัน
โอ้ถอยถอย
เขา
อุ้ย
มัน
บ่ได้
ลงมาคักเลยพี่น้องเอ้ย
มันเปียก
มันตัวมันจะเป็นครั้งครั้งไหม
เสียงข้างๆเลยพี่
<laughs>
ไม่ใช่เป็น
ยัง
ยับออกมาอีกแม่พ่อมาเว้าสู่ลูกฟังแม่บัดนี้
พี่มายืนพี่พ่อหมู่พุ่นยังสิได้มายืนพี่เออหมู่พุ่นยังสิได้
เพิ่นยืนในบัดนี้
โอ้ย
โอ้โหหมู่ทางพุ่นนะหมู่ทางพุ่นโอ้
เจตู้นี่แม่ เอาเปียกแล้วเฮาบัดนี้เอา
ได้คือเก่าไปใส่ก็ได้คือ
เอา
น้ำถัง
เก่า
เอาพ่อเอา
เอา
จะต้องบอกเอามาใกล้ๆค่อยนี่
หมุนป้าพี่น้อง
ทางที่หมุนป้าเขาได้บ่
เป็นจอเนี่ยไปทางในจอข้างหลัง
เอา
จอใจเดียวเพิ่นบ่เครียดเด้น่ะ
ใจเดียว
นี่หยังก็ คือว่าจังได๋ปู่
จอใจเดียวคนจะเครียดว่าซั่น
อันไหนก็
จอใจเดียว
ห่วยกันเอายากผมว่าเอาน้ำเจ้าเด้อ
<laughs>
เมียรถเด้อ
อืม
ใจเย็นใจเย็นอย่าเฝ้า
อุ้ยตาย
ยังอยู่
ข่อยสิหลุดมือตียังอยู่บ่
ยืนดีๆดู
นั่นยืนให้
จังไดพ่อ
อืม
จังไดเพิ่นว่าจังไดไปเว้านำเพิ่นมา
เพิ่นว่าจังไดจ้าพ่อซ่า
เพิ่นก็ว่า ลงมาอีกเพิ่นก็จะมาอีกสามคนเดียว ถามหมู่อยู่
ผีสิมาอีกสามตัว
อืม มานั่งถามหมู่เพิ่น
มียักตัวแล้วพ่ออยู่อย่าง
ตัวหนึง
มีตัวหนึ่ง
ผู้หญิงคือผู้ชายล่ะพ่อ
ผู้ชายผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
พ่อใหญ่จันทร์
เพิ่นบอกไปว่า
อืม
ผู้คนบอกแม่นๆบอกพ่อ
อืม
พ่อใหญ่จันทร์สิ
พ่อใหญ่จันทร์นี่ล่ะ
อ๋อเพิ่นบอกไปจ้างวดวันที่1 ตุลา
โอ้ยจะฝ่าเรื่องหัวคือนึง <laughs> เพิ่นถามหมู่เพิ่นอยู่
โอ้
ห่วย
โอ้
ถามหมู่ก่อน
พ่ออันบานีผีอยู่หน้าบ้านมาให้ตัวใดขอตองวดนั่น
เออ
ที่พ่อว่าอัน352นั่น
เออ
เพิ่นมาแบบใดค่ะมื้อนั้นเว้าฟังแหน่
อืม เพิ่นก็มา ก็นั่นเองก็ยังว่า มาก็เขามาหาโลด
ผีมาหาอยู่หน้าบ้านบ่พ่อ
352กับให้52แค่นั้น
352กับ52 อัน
อืม
งวดเนี่ย
นี้คือผีอยู่หน้าบ้านแม่นบ่ค่ะ
อืม
บ่แม่นผีอยู่นี่
อืม
โอ้ผีอยู่นี่คือเพิ่นรอหมู่อยู่บ่ทันได้ให้
รอหมู่
โอ้อันนี้ผีอยู่หน้าบ้านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อให้352เพิ่นมาขอส่วนบุญเฮาบ่พ่อโอ้ค่ะค่ะ
โดนบ่พ่อคนสิให้อยู่นี่
บ่โดนดอก
เอาคนจะได้เอาไปไล่ไปแล้ว
มันถามหมู่อยู่เด้อ
ไปแล้ว
พ่อใหญ่จันทร์เราถามหมู่อยู่ว่าซั่น
พ่อใหญ่จันถามหมู่อยู่
อืม
นั่นพี่น้อง
แม่ใหญ่น้อยโอ้อันแม่ใหญ่นางเจ้ายับมานี่ ไม่ได้หมองเหมาะแล้วบ่
เพิ่นสิยามหาเอาดอก
เรากำลังยืนเว้ากับหมู่ติเออเอายับหาเอา
เจ้ามาแต่ไหว
ผีอยู่เด้อ FC
อันไปข้างนอกบ่
ไปคุยแล้วเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นก็สิมาบอกเฮา
มา
มาแล้วบาทนี่มาครบแล้วบ่พ่อ
อย่ามาอีกอย่ามาอีกพ่ออย่ามาอีก
เอาเข้ามาใกล้
ขยับมาอีกได้ไหมพ่อมันน้ำ
อย่ามาอย่ามาบ่ได้ยินเสียง
ไปใกล้ๆ
เว้าแห้งๆแน่เด้อพ่อเด้อ
ผู้รูปล้อน่ะ
ๆพูดดังๆเลยนะ
เพิ่นมาครบไปคุณพ่อ
มาหมดแล้ว
มาหมดแล้ว
มาแล้วบอกพ่อ
มาหมดทุกคนแล้วว่าซั่น
มาแล้ว
หมู่มาหาแล้ว
เดี๋ยวนี้เพิ่นมีอยู่3คนเนาะพ่อเนาะ
สาม
ผู้เพิ่นมามีชื่อว่าจังใดแน่บ่พ่อฮู้จักหมดซุคนบ่
เป็นบอกว่าผู้เดียวแหละชื่อจัน
บอกแต่ว่าพ่อใหญ่จันแต่ว่าหมู่เพิ่นคุณพ่อบ่ฮู้จักชื่อเนาะ
เป็นพระท่านบอก
เพิ่นบ่ทันบอกแต่ว่าเพิ่นบอกแนวทางเฮามาเรียบร้อยแล้ว
บอกแล้ว
โอ้นี่ละมองล่อค่อยบาทนี้
ห่วย งวดที่ใดก่อนนี่ฮะ
น่ะมองได้
มองได้บาทนี้
ฮะจักงวดแล้วก็
ห้า
ตั้งแต่อยู่นี่
ห้าติด
5งวดติดแล้ว
ติด
ป้า
พ่อห้าบ่
5งวด เอ้า
อยู่ในวัดนี่จะให้เลขแม่นพ่อได้ตัวใดล่ะไปมาบ่หัน
อันโยกอัน
อย่าเพิ่งห้องอีพ่อเทวดา
ตัวใดพ่อ
387
387
387
387พะนะ
ให้สามตัวบ่พ่อ
ตัวไหนนะพ่อ
387
387
คู่เดียวแม่นบ่พ่อ
ไปเมื่อกี้เนี่ยนะ
จะไรหลัง งวดว่าหันมันก็โดะไม่ไกลเข้าไป งวดนี้387
387
387
387ค่ะพี่น้องค่ะ
สองตัวนั่น
37
เพิ่นบอกบ่พ่อว่า เด่นตัวใดเพิ่นบอกบ่
ตัวใดพ่อ
เด่นตัวใด
มักตัวใดพ่อ
เด่น73
เด่น73
จังสี่บ่พ่อแดงจึงครึ่งจังสี่บ่วงไว้จังสี่บ่
แดงจึ้งครึ่งแบบนั้นบ่พ่อยกให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะ เอาหันมาทางพี่ก่อนพ่อไปเทียละข้างเด้อพ่อเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อคุณพ่อ คุณพ่อสัปเหร่อค่ะ งวดที่5งวดนี้คืองวดที่6เนาะพ่อเนาะเอา
ไว้แต่เนาะ
คุณพ่อสัปเหร่อ
เอาพี่น้อง
เอามือออกนิดนึงได้พ่อ โอเค